ก้องซด
พชร์มู สวัสดีครับ
สดสดค่ะก้องซด
พชร์มูครับ วันนี้ชุดสวย
วันนี้เราอยู่กันสองคนพี่พศเสื้อตัดไม่ครบเหรอวันนี้เสื้อสูทเป็นอะไร
ตัดไม่เสร็จตัดไม่เสร็จรีบมาจัดรายการ
ทำไมไม่ใส่ข้างในเป็นสีขาวอ่ะ
นี่ไงเห็นไหม
เดี๋ยวลุกขึ้นยืนสิลุกขึ้นยืน
ลุกขึ้นยืนไม่ได้เดี๋ยวคอขาด
อ้าวแล้วนี่สูทของใครคะดีไซเนอร์ไหน
ฮะ สูตรของพี่เองสมัยก่อนใส่ไงเปรี้ยวเมื่อก่อนสมัยก่อนใส่
โอ้
อันนี้มีข่าวอะไรมา
เมื่อเช้าตอนเช้าสุดเลยไลฟ์สดนะคะคงเคยเห็นกันแล้วน้องคิมเบอร์รี่ไปสน.ทองหล่อ
ไปทำไม
อ้าวก็ไปตามเรื่องคำราวไงพี่พศเรื่องเกี่ยวกับกระเป๋าหายไงนางหาย4 ใบนะ
นอกจากแอนทองผสมหายแล้วคิมเบอร์รี่ก็หายเหรอ
คิมเนี่ยหายก่อนเป็นข่าวก่อนแต่ตอนนี้ตามหาอยู่กระเป๋าหายไปไหนกระเป๋าแต่ละใบนี่เรียกว่าแพงๆทั้งนั้นเลยมีไม่ว่าจะเป็นโอ้โหยี่ห้อเป็นแบรนด์เนมทั้งนั้นเลย 4 ใบ
คนเดียว โอ้ตายแล้ว
แล้วใบหนึ่งเนี่ยบางใบเป็น limited ด้วย
เหรอ
แล้วคนจะเข้าได้เนี่ยต้องมีรหัสห้องนางถึงจะเข้าได้
แล้วมันไปพัวพันอะไรกับแอนทองผสมป่ะ
คือนางอยู่คอนโดเดียวกัน
อ๋อ
คอนโดเดียวกันแต่อันนี้เราก็ไม่รู้ว่า ใครเป็นใครยังไงยังไงอันนี้ไม่ทราบต้องอาศัยตำรวจที่เขาต้องสืบหาต่อ
แต่คนที่ขโมยนี้ต้องดูของเก่งนะต้องดูของแบรนด์เนมเก่งนะพี่ก้องไม่งั้นหยิบผิดนะ
พี่กระเป๋าอะจะรู้ไงใบไหนแพงไม่แพง
ใช
คน่ที่เอาไปมันต้องมีความรู้
อ๋อแต่ คิมเบอร์รี่เขาใช้แต่ของแพงทั้งนั้นแบรนด์ของจริงอ่ะ เหมือนแอนทองผสมอะแหวนเพชรหายแหวนอะไรหาย
แล้วมีดาราที่ ของปลอมไหมเหรอ
ฮะ
มีดาราที่ของปลอมไหมเหรอ
มีเยอะแยะแต่ฉันขี้เกียจพูด
มีดาราที่ของปลอมไหมเหรอแบรนด์เนมปลอมนะ
มี ออกทีวีทุกวัน
และชื่อของปลอม
ของปลอม
ก้องปิยะ
ฉัน
โอ้มีแต่พจน์รู้ใช่ไหม
รู้
เรามาเข้าข่าวนี้นะคะฝากข่าวนิดนึงนะคะกับโครงการหลวง 53 นะคะณศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะวันที่ 4 ถึง 14 สิงหาคมนี้นะคะบอกก่อนว่าเป็นงานที่รวบรวมผลิตภัณฑ์คุณภาพนะคะพรีเมียมจากผลิตภัณฑ์เกษตรนะคะจากยอดดอยสู่ใจกลางกรุงนะคะซึ่งปีนี้จัดเป็นปีที่ 35 แล้วค่ะ
โอ้
โดยมูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะภายใต้แนวความคิดนะคะ The Infinite Bloom นะคะเปลี่ยนความอุดมสมบูรณ์ผลผลิตเติบโตออกมาออกดอกออกผลนะคะเรียกว่าในปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เรียกว่าปีที่ 53 แล้วนะคะจากการนั้นนะคะจากการพัฒนาอย่างเต็มที่เนี่ยเราก็ทำขึ้นมาเพื่อเฉลิมพระเกียรตินะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระพันปีหลวงด้วยนะคะในโอกาสที่ท่านทรงมีพระชนมพรรษา
ใช่
90 พรรษา
ใช่มีที่ไหนนะงานมีที่ไหนนะเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
โอ้โห งานมีที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะยังไม่พอนะคะในงานมีนิทรรศการเยอะแยะมากมายภายใต้นะคะแนวคิดขัดสืบสานรักษาต่อยอดโครงการหลวงนะคะเผยแพร่การดำเนินงานมากว่า 53 ปีเลยค่ะมีไฮไลท์ด้วยพี่พศ
อ่าฮะ
มีดอกไม้ประจำชาติของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
อืม
ดอก เอเดอร์ไวส์นะคะซึ่งสื่อความหมายถึงรักแท้ซึ่งสมเด็จพระราชินีเนี่ยพระราชทาน
อืม
ต้นพันธุ์ให้กับโครงการหลวงไปขยายพันธุ์ต่อและพัฒนาต่อยอดสู่การวิจัย
อืม
ในงานมีสินค้าขายของมากมายค่ะ มีนะคะน้ำสับปะรดน้ำผึ้งนะคะน้ำสับปะรดน้ำผึ้งพร้อมนะคะกาแฟคั่วนะคะผักผงโรยข้าว นมกระบือพัชไลท์นะคะหรือ Love Box Set นะคะผลิตภัณฑ์สมุนไพรพร้อมอาหารรับประทานข้าวซอยแห้งหน้าปลาทราวส์ค่ะ
นะครับ
มันโฉธัญพืชโครงการหลวงนะคะขนมชั้นนะคะขนมชั้นผัก5สีโครงการหลวงอุ้ยเยอะแยะมากมาย
เยอะแยะ
เขาบอกว่าอาหารอร่อยหรือว่าผลิตภัณฑ์มากกว่า 3,000 รายนะคะวันที่ 4-14 สิงหาคมนี้นะคะที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ
อ่ะก็ไปกัน
ไปได้เลยค่ะเรียกว่า
นะคะ
อย่าพลาดนะคะต้องรีบไปนะคะมีแค่ไม่กี่มีแค่4
ใช่
ถึง 14 เองแค่นี้เอง
ฝากงานนี้ด้วยแล้วอย่าลืมงานนี้นี่ที่เซ็นทรัลเวสเกต
อ๋อลิ้นติดโปรแฟร์วันนี้วันแรก 2 ถึง 8 นี้
เล่นติดโปรมีแล้ววันนี้วันแรก ไปเจอกันนะครับของอร่อยเพียบ100
ที่
กว่าร้านค้า1,000 กว่าเมนู
เดี๋ยวก้องจะไปต่อเนี่ย
อ่าฮะ
เดี๋ยวก้องจะไปต่อเลยมาเรื่องนี้ดีกว่าเอสุภาชัยนี่ก็เป็นแม่พระจริงๆพี่พศ
อ่ะ เขารวยพี่เอเขารวย
เขาซื้อเพลงอ่ะ
ซื้อเพลงให้ตั๊กแตนชลดา
ซื้อลิขสิทธิ์เพลง ให้ทำไมตั๊กแตนร้องไม่ได้เหรอ
ตั๊กแตนร้องไม่ได้เพราะว่าลิขสิทธิ์เป็นของแกรมมี่โกลด์ไง
คุณผู้ชมอาจจะงงคือเวลาศิลปินบางคนที่เป็นนักร้องนี่นะคะเขาอาจจะไม่ได้เป็นลิขสิทธิ์เจ้าของลิขสิทธิ์เพลง่
ร้องได้ 7 ประโยค ใช เพราะว่าคนแต่งคนนั้นเนี่ยเขาเป็นเจ้าของอะอย่างแกรมมี่โกลด์เนี่ยเขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงทั้งหมดที่ตั๊กแตนร้องอยู่ตั๊กแตนไม่สามารถที่จะนำมาร้องได้แต่ถ้าจะนำมาร้องได้ก็ต้องเสียค่าลิขสิทธิ์แต่ตอนนี้พี่เอเขาเป็นคุณพ่อเขาชอบตั๊กแตนชลดา
นี่รู้เรื่องดีเนาะ
คุณพ่อเขาก็เลยเคยเชิญตั๊กแตนเนี่ยไปร้องเพลงที่งานอะไรสักงานหนึ่งนะตอนพ่อไม่สบายอะไรนี่แหละแล้วพี่เอเขาก็เห็นว่าคุณพ่อชอบแล้วเขาไปดูใน TikTok แล้วเห็นว่าแอนไอ้ตั๊กแตนร้องได้แค่7นะ7 คำอะไรอย่างเงี้ย
7 คำ 7 คำ
นางก็เลยแบบว่าโทรศัพท์ยกหูกริ๊งแกรมมี่โกลด์เหรอฉันเอสุภาชัยนะคะ
เอ
เสื้อหลุดนะ
อ พี่พศว่าแพงไหมซื้อเนี่ย
ก็เขาบอกว่าเพลงละ 3-4 แสน
ซื้อให้ทั้งปีเนี่ยนะ
เอ้ยแต่ฉันซื้อนะเพลงหนึ่งนะฉันเคยซื้อมาใส่ในหนังประมาณแสนกว่าบาท200,000 นะ
แต่แม่แค่ครั้งเดียวอันนี้เขาใช้ซื้อทั้งปีพี่ว่าเท่าไหร่
ใช่ แต่พี่ งานนี้เขาบอกพี่เอหมดเป็น50-60นะ
ล้าน
ล้านแต่ฉันไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่ก็รอดูกันไปแล้วกันเพราะพี่เอเขา
50-60 ล้านเหรอพี่พศ
ใช่ขนาดเขาซื้ออะไรคาเทียให้อ้ำอ่ะต้อง2 ล้าน2 ล้านกว่า
ซื้อคาเทียอ้ำ
ใช่
2 ล้านกว่า
ไปอยู่ไหนมาเนี่ยพี่ก้อง
อยู่
ใช่เขาซื้อให้เนี่ยเพิ่งจะให้ไปเสร็จพอให้อ้ำเสร็จก็ให้ตั๊กแตนต่อ
โอ้โหแม่พระจริงๆไม่จะให้เรา
วันนั้นฉันไปเดินเล่นพารากอนฉันเจอคนมาเคาะกระจกใส่ฉันก๊อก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 
เหลือ1 นาที
นี่
เหลือ1 นาที
ก๊อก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  ใครรู้ไหม
เอสุภชัย
เอสุภชัยสวยมากฉันตกใจไม่ซื้อ
แล้วก็ซื้อของให้พี่ไหม แต่ทำไมเขาซื้อให้อ้ำเขาไม่ซื้อให้พี่
ตกใจเอ๊ะทำไมพี่เอสวยขึ้นอ๋อพี่เอสุภชัย
สวยขึ้นหรือเสื้อผ้าแบรนด์เนมแบบโอ้แต่งตัวสวยเรียกมากๆเลย
สวยขึ้น อ่ะ
เมื่อวานนี้หนูก็ไปเดินมาหนูก็เจอนี่ไงเจอน้องกัฟในงานโปรเมดด้วยเขาเปิดตัวเมื่อวานนี้กัฟโปรเมดนะครับเป็นสิวเขาบอกว่าแต้มปุ๊บ12
อ๋อ
นาทีอ่ะไอ้ 12 วันอ่ะ
อืม หายเลย
ยุบเลย เจอเขาที่เมื่อวานนี้นะคะบอกก่อนว่างานเขาก็เก๋มากๆเลยพี่ต้องไปอยู่ที่งานเมื่อวานนี้อ่ะเหลือหมดหรือยังคะ
อ่ะ นะ หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอคะเกินเวลา
เกินเวลา
อุ๊ยตายมันเร็วเกินกว่าฟ้าผ่าอีกนะคะแป๊บๆหมดแล้วค่ะนี่มันจะคลอดลูกเลยนะคะ
<laughs> อ่ะเบรกดีกว่าช่วงหน้าเราไปกินอะไรนะ
อ่ะ ช่วงหน้าไม่ค่ะไปไหว้พระค่ะ
ไปไหว้พระ
ไปไหว้พระไปไหว้พระความศักดิ์สิทธิ์ของเสด็จพ่อพิฆเนศนะคะ
จ้ะ
ที่ไหนต้องติดตามชมค่ะ
ช่วงหน้าครับ มูเตลูกันก่อนนะที่ศาลพระพิฆเนศนะซึ่งที่ยูเนี่ยนมอลล์เนี่ยศาลเนี่ยมีคนมาทำพิธีการบวงสรวงเปิดกล้องละครเปิดกล้องซีรีส์เปิดกล้องหนังกันเยอะมาก
พระพิฆเนศ นี่เลย
พระพิฆเนศชาติพระพิฆเนศปางนี้เป็นปางยืนสี่กร
ค่ะ
ซึ่งพระพิฆเนศองค์เนี้ยสร้างมาพร้อมๆกับยูเนี่ยนมอลล์เลย
อ๋อ เอ๊ะปางยืนสีกรนี่ช่วยเรื่องไงพี่พศ
ช่วยเรื่องค้าขายให้
ทำมาหากิน
ทำมาหากินช่วยเรื่องแบบ ขายดิบขายดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแล้วก็มีหนูนะคะหนูซึ่งสร้างนะคะอยู่เลยซึ่งจริงๆล่ะ
มีหนู
สัตว์ที่เป็นพาหนะของพระพิฆเนศคือหน
แต่ถ้าจะขออะไรพระพิฆเนศเนี่ยอย่าขอแบบนี้ให้ไปกระซิบที่หูหนู
ู
เราไปกระซิบที่หูหนูว่าเราอยากได้อะไรเราก็จะบอกผ่านหนูไปเดี๋ยวหนูก็จะไปรายงานพระพิฆเนศเอง
โอ
อันนี้คื
้
อที่อินเดียพี่เคยไปที่อินเดียมา
ถ้าจะแบบนี้
ทุกคนก็ไปกระซิบข้างหูหนูหมดเพราะหนูจะไปรายงาน องค์พระพิฆเนศเองนะครับ
องค์พระพิฆเนศ
แล้วก็องค์พระพิฆเนศก็จะมีบทสวดอย่างยาวๆแบบสั้นๆนะครับ
อ่ะ สีคเนสายะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่โอมศรีคเนศายะนามยหา
โอมสีคเนสายะ สั้นๆนะคะและการไหว้พี่พศจ๋าการไหว้ที่ถูกต้องนะคะเราก็ต้องมีการไหว้คือเวลาไหว้เนี่ย
ใช่ ก่อนไหว้เราก็ต้องนะโมสามจบนะครับแล้วก็ท่องไปคาถาที่ใครที่ขยันหน่อยก็นี่เลยยาวๆ
ที่นี่ก็ถวายพี่พศนะก็ถวายนะมีกล้วยพวงมาลัยดอกดาวเรืองแล้วก็มีนมแล้วก็มีน้ำ
มีนม ฮะ
ที่เคยบอกว่าจริงๆเขาเคยบอกหนูว่าจริงๆองค์พระพ่อพิฆเนศน่ะไม่ได้ถวายกล้วยไม่ได้เป็นช้าง
ไม่ถวายอ้อย
ไม่ได้ถวายอ้อยแต่กล้วยได้ใช่ไหม
กล้วยได้แต่อ้อยเนี่ย ท่านแบบว่าไม่ได้เป็นช้างท่านจะไม่ชอบที่เขาพูดกันนะ
อ๋อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ใช่แล้วถ้าอยากได้อะไรต้อง ไม่ต้องบอกท่านนะไปกระซิบที่หูหนู
แล้วก็ขนมอินเดียขนมละดูนมั้ง
ใช่ขนมลาดูน
ขนมอินเดียนะคะอ่ะ
นะ แล้วก็ต้องไหว้เป็นประจำด้วยนะพระพิฆเนศเนี่ย
พี่พศขออะไรปกติพี่พศขออะไรปกติ
ถ้าจะให้ศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ชีวิตดีขึ้น ขอให้ชีวิตดีขึ้นขอให้สุขภาพแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยขอทั่วไปแล้ว
แล้วเวลาเปิดกล้องละครไหว้ไหม
ก็มาบวงสรวง ถือองค์พระพิฆเนศเนี่ยที่ยูเนี่ยนมอลล์เนี่ยกับที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย ก็จะมีสองที่ที่คนจะนิยมไป
บวงสรวง
บวงสรวงเปิดกล้องละครเปิดกล้อง ซีรีส์กัน
อ่ะไปเราไหว้กันดีกว่าป่ะ
ไหว้ก่อน
พี่พศขออะไรคะ
ขอเมื่อกี้ไปกระซิบหนูแล้วขอให้รายการเราเรตติ้งดีๆ
โฆษณาต้องมีด้วยสิพี่เงินทองเข้ามาด้วย
ใช่ขอให้โฆษณาเข้าอะไรแต่เดี๋ยวหนูจะไป
นะ
กราบทูลเสด็จพ่อแล้ว
พ่อพิฆเนศนะคะพี่พศที่บ้านบูชาไม่กี่องค์
นะครับ ที่บ้านบูชาพระพิฆเนศองค์ใหญ่ องค์ใหญ่2 องค์องค์เล็ก4 องค์
บ้านองค์ใหญ่มากองค์เนี้ย
องค์ใหญ่มากเลยก็องค์เล็ก
แล้วมีน้ำข้างหน้าด้วยน้ำตกข้างหน้าด้วย
มีน้ำตกข้างหน้าข้างหลังมีหมด
โอ้
เพื่อให้เท่ากับฮวงจุ้ย
พี่ว่าเคยขอพรแม่ล่าอะไรที่แบบขอแล้วสมหวังปรารถนาบ้าง
คือก็ขอมานานแล้วแล้วก็บูชามานานแล้วก็ประสบความสำเร็จนะทุกๆอย่าง
แล้วใครมันตั้งให้พี่พศเหรอที่องค์ใหญ่ขนาดนั้นอ่ะ
เป็นชาวฮินดูเป็นคนอินเดียเลยเป็นพราหมณ์อินเดียมาตั้งให้เลยพูดภาษาแขกไม่พูดภาษาไทย
พราหมณ์ แล้วทำไมต้องทำองค์ใหญ่อย่างนั้นนะพี่พศ
ก็คือเราก็นับถือท่านไง
โอ
เราเป็น้ตรงพระพิฆเนศเกี่ยวกับบันเทิงอยู่แล้วการแสดงอยู่แล้วเราก็
อืม
บูชาท่านให้เข้ากับอาชีพที่เราทำอยู่
อ
เราก็ขอืพรไหว้ต้องไหว้ประจำน้ำไม่ให้ขาดผลไม้ต้องถวายตลอดเวลา
ม ของที่ออฟฟิศก้องก็องค์ประมาณสัก9 นิ้ว
เมื่อของพี่ใหญ่กว่า
ใหญ่มากหนูเห็นแล้วใหญ่มากเลย
ใหญ่มาก เป็นลายแบบลายไล่ลำอย่างนี้
อ๋อ
2 องค์
พี่มีสององค์เลยเหรอ
มีองค์ใหญ่ๆ2 องค์แล้วก็องค์เล็กประมาณ 4-5 องค์
เรียกว่าบูชาแล้วก็ขอความสำเร็จอย่างพี่ก้องเองก้องก็ขอพี่พศ
ใช่
อย่างก้องก็ขอนะครับเวลาทำงานแล้วก็ขอให้งานได้ประสบความสำเร็จ
ใช่
หรือเวลาเปิดกล้องละครอย่างเงี้ยก็ต้องใช้
คือจริงๆมันเราขอพรแล้วเรารู้สึกเราสบายใจเราก็ขอไปแล้วเราก็ตั้งใจทำงานให้ออกมาดี
จริงอ่ะ
ครับผม
เรียกว่าเป็นองค์ที่คู่กับวงการบันเทิงแล้วก็เกี่ยวเรื่องการทำงานที่ประสบความสำเร็จนะคะ
ใช่ ใช่พระพิฆเนศนะครับ
อ่ะพี่ว่าช่วงหน้ามีอะไรคะ
ช่วงหน้ามีสิ่งดีๆรออยู่ช่วงนี้เบรกสักครู่ครับ
ค่ะ ก้องซด
พชร์มู
ตอนนี้ค่ะเราอยู่กับน้องอ้อมสวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีคร
ค่ะพี่ก้อั
อ้อม
บ
งสวัสดีค่ะพี่โพ
น้องอ้อมปุณณภ
ธ
ครับ
า นะคะซึ่งเป็นผู้บริหารพี่อ้อมเห็นตั้งแต่แบบน้องเขาเริ่มทำงานตอนนี้เนี่ยโอ้โหเป็นเจ้าแม่แห่งวงการความงานแล้ว
14แล้ว 14 ปีแล้วพี่
ใช่
14 ปีแล้วนะคะน้อง
ก้องค่ะ
อืม
อ้อมปุณณภาเตชะโรจน์
เตชะโรจน์กุลค่ะ
ค่ะเป็นกรรมการเป็นผู้บริหาร
ค่ะเป็น CEO นะคะของบริษัท Slim Wellness เอเชียจำกัดค่ะ
โอ้โหในเครือข่ายของ
อืม
เครือข่ายของบริษัทมีอะไรบ้าง
จริงๆของเราจะมี 2 แบรนด์ค่ะพี่3แบรนด์นะคะ ก็เป็น Slim Concept ค่ะ Marisa Clinic แล้วก็ Marisa Wellness Clinic ค่ะ
โอ้โห ซึ่งคราวนี้นะ
ซึ่งรอบนี้ก็ต้องบอกว่าเนี่ยแหละค่ะ มาเชิญชวนค่ะพี่ก้องนะคะพี่พศ
เชิญชวนไปไหน
เชิญชวนไปงานของเราค่ะ
นี่ชื่องานอะไรคะน้องอ้อม
งาน Seven Wonder นะคะ Seven Anniversary of Marisa Clinic นะคะที่
อ๋อ
Future Park รังสิตลานกิจกรรมนะคะ ตรงน้ำพุเลยค่ะ
วันที่
7 ปี
จัด
เท่าไหร่คะ
แห่งความมหัศจรรย์
ใช่จัดกัน
ฮะ
จริงๆ เริ่มจัดพรุ่งนี้แล้วค่ะพี่ก้อง
คอนเซ็ปต์ของงานชื่ออะไรพี่พศ7
ใช่
ปีเลยไหม
7 ปีแห่งความมหัศจรรย์ที่เปลี่ยนทุกวันเป็นวันของคุณ
นี่เขาบอกว่าคุณอ้อมเก่งมากน้องอ้อมบริหารเนี่ยมาเข้าสู่ปีที่ 8 แล้ว
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ
ทำไมลูกค้าติดได้ยังไงอ่ะพี่อยากรู้
จริงๆต้องบอกว่าเราเน้นเรื่องของการแตกต่างนะคะ ความเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็การที่จะคงอยู่อย่างยั่งยืนในทั้งหน้าแล้วก็รูปร่างด้วยค่ะพี่ก้อง
โอ
แล้วที่
้
เนี่ย
งานนี้มีกิจกรรมอะไรมั่ง
กิจกรรมจริงๆต้องบอกว่าของเรามีศิลปินดาราแขกรับเชิญคับคั่งเลยทีเดียวค่ะ เราจะเริ่มกันตั้งแต่วันที่
4
4 นะคะ เป็นวันเฉลิมฉลอง 7
นี่ดูโปสเตอร์
ดังๆทั้งนั้นเลยนี่เลยซีพฤกษ์นี่ซีพฤกษ์กับนุนิว
ปีของเราค่ะ
โอ้โหแฟนคลับนี่
ค่ะนี่เฮียซีรีส์
ใช
ห้าง่แตก
ค่ะ
นิ่ง
แล้วก็มีใครอีกลูก
นิ่งนะเฮีย
แล้วก็ ใช่ค่ะ แล้วก็มีทางคุณ
นี่ดังเลยไบร์ทนรพัฒน์
ไบรท์ค่ะค่ะ
ไบนอเขาเรียกไบนอไบ
ไบร์ทนรพัฒน์ไบร์ทนอ
ใบนอที่แบบว่าแจ็คสันหวังเมือง
นอ
ใครเป็นแฟนคลับก็เตรียมตัวเลยและที่สำคัญนี่โบ๊ท
ไทยใช่ไหมคะ
โบทารา
น้องโบทาราค่ะ
ธารานี่ก็มาซีรีส์วายเหมือนกัน
แล้วก็คุณป๊อปค่ะ
น้องป๊อปนะคะน้องป๊อปตอนนี้กำลังดังเลย
น้องป๊อปชัยพร
แล้วก็คุณมาร์คจากนิ่งเฮียซีรีส์เหมือนกันค่ะ
จาก โอ้โห
ก็
นะอ่ะ
จริงๆต้องบอกว่างานนี้นะคะเราจัดเต็มมากเพราะว่าจริงๆไม่ได้มีแค่วันที่ 4 นะคะ
ห้ามีใครห้าดารา
วันที่ 5 ก็จะเป็นแม็กนัทค่ะก็จะ
โอ้
แม็ก
เป็นจาก
ย
นัท
นิ่งเฮียซีรีส์เหมือนกันค่ะ
วันที่6
วันที่ 6 ก็จะเป็น
ได้นี่รู้หมากปริน
หมากปริญวันที่ 6
จริงๆพี่พศค่ะหมากปรินเป็น brand ambassador ของเราก้าวเข้าสู่ปีที่ 2 แล้ว
ใช่หมากปริน
โอ้
ค่ะ
แอบไปถามว่าเบอร์คิมเบอรี่ได้กระเป๋าคืนยัง
เดี๋ยวไปถามแล้ว7นะ
วันที่ 7 นะคะก็จะเป็นน้องเน็ตเจมค่ะกับ
โอ้
อันคู่นี้จะเป็นซีรีส์
เน็ตเจมเน็ตเจม
อย่าเล่นกับอานนท์
อ๋อคนที่รู้ทุกเรื่องเนอะ
รู้ทุกเรื่อง
8 ละ8
เน็ต
ตั้งแต่ติดตาม
น้องเน็ตกับน้องเจมส์น้องเน็ตนะ
น้องเน็ตกับน้องเจมค่ะ
นะ
ก้าวสู่ปีที่8แล้วน้องอ้อม
ค่ะ
มีโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆบ้างอ่ะ
จริงๆปีนี้นะคะเราก็ก้าวสู่ที่ปีที่ 8 แล้วเราก็มีการจับมือนะคะกับบริษัททุนจากประเทศสิงคโปร์ค่ะพี่ก้อง
อืม
ภายใต้คอนเซปต์นะคะ Nakirish Voucher ค่ะ อันนี้เราก็จะเริ่มเปิดตัวกันในปีที่ 8 นี้ของ Marisa Wellness Clinic นะล่ะค่ะก็
อืม
จะต้องบอกว่าทำให้เป็นอาณาจักรความงามอย่างครบวงจร แล้วก็ ต้อนรับ เข้าสู่ปีที่ 8 ของเราเราจะมีเรื่องราวของสุขภาพความงามในแบบที่แบบสนุกสนานแล้วก็ทำให้ทุกคนได้ผ่อนคลายค่ะ
เดี๋ยวบอกอีกทีว่างานมีที่ไหนนะ
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ใช่แต่สาขาของที่เนี่ยมีเยอะมากพี่ก้องมีที่ไหนบ้าง
ค่ะมี 6 สาขานะคะ
มาริซ่าเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้แต่แล้วต้องดีจริงไม่ดีจริงใครจะเกิน6สาขา
ใช่ใครรักสวยรักงามก็ไปเลยนะมีที่ไหนบ้างเอ่ย
แน่นอนนะคะศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น1ค่ะแล้วก็เซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าวชั้น5นะคะแล้วก็ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น5ค่ะเซ็นทรัลพระราม2ชั้น2แล้วก็สาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้าทาวเวอร์เอชั้น15ค่ะ
แล้วก็ต่างจังหวัดก็มีที่เดอะมอลล์โคราช
ที่เดอะมอลล์โคราช
มี6สาขา
6สาขาเลยถ้าสนใจนะพี่ก้อง
นี่ดูแลไม่เหนื่อยเหรออ้อม
เรามีทีม manager นะคะเป็นทีม partner ของเราค่ะแยกย้ายกันไปดูแลกิจการนะคะที่นี่ต้องบอกว่าทุกคนนะคะถูกฝึกฝนมาเป็นอย่างดีแล้วก็ training โดยนะคะ ทางเทรนเนอร์ต่างประเทศนะคะในทุกๆปีก็จะมีนวัตกรรมที่ล้ำสมัยมาบริการ
แต่น้องอ้อมกำลังจะทำให้มันเป็นเมกะโปรเจกต์ด้วยอันนึงคือโปรเจกต์อะไรลูกที่เป็น wellness เนี่ย
อันนี้ก็เรามีการ วางแผนไว้ค่ะว่าอันนี้ค่ะเราจะมีการ ระดมทุนจากทุนต่างประเทศก็จะเป็นสิงคโปร์ภายใต้คอนเซปต์ของ Nakarish Voucher นะคะกับร่วมกับบริษัท Nakarish Capital Thailand จำกัดค่ะก็จะมีรูปแบบการให้บริการความงามทั้ง wellness ทั้งสปาแล้วก็ยังมีการบริการให้ต่างชาติเนี่ยได้มีโอกาสมาผ่อนคลายทำเป็นลักษณะของให้เป็นสถานที่พักผ่อนด้วยค่ะ
โอ้เหรอนี่เป็นโปรเจกต์ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ใหญ่มากนี่น้องอ้อมเป็นคนน่ารักนะเขาธรรมะธรรมโมทำบุญนะมูเตลูสุดเด่นเหมือนกันนะคะ
ชอบไหว้พระอยู่ค่ะก็ไปมีหลักๆเลยก็จะมีที่เมื่อกี้พี่พศเพิ่งไปมานะคะก็พระพิฆเนศเหมือนกันค่ะก็จะไหว้เป็นประจำเลยค่ะที่เซ็นทรัลเวิลด์องค์สีทอง
แล้วใครที่ไปใช้บริการของเขาที่มาริซ่าคลินิกเนี่ยรายได้เนี่ยเขาก็แบ่งไปทำบุญด้วยนะ
ใช่ค่ะทุกๆเดือนก็
ทุกๆเดือน
10% ค่ะพี่ก้อง
นี่
10%
ไม่ได้ให้แค่เปอร์เซ็นต์2% 5% 10% เอาเงินไปทำบุญด้วยช่วยเหลือคน
10%
ก็มีโอกาสก็แบ่งปันช่วยเหลือไปนะคะโครงการต่างๆวัดวาอารามมูลนิธิต่างๆแล้วก็จะมีการไปช่วยร่วมสร้างศาสนสถานเพราะว่าโดยส่วนตัวเป็นคนชอบปฏิบัติธรรมค่ะพี่ก้องมี
อีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่ง
ฝากกิจกรรมหน่อย
วันที่4นี้อีกรอบหนึ่ง
ก็คือ
งาน Seven Wonder Seven Anniversary
ค่ะที่ ลานกิจกรรมนะคะชั้น1ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะเริ่มกันตั้งแต่วันพรุ่งนี้ค่ะไปจนถึงวันที่7นะคะ แล้วก็เราจะมีงานเฉลิมฉลองยิ่งใหญ่ค่ะ วันที่ 4 และวันที่ 6 นะคะ ก็ภายใต้คอนเซ็ปต์เมื่อกี้เลยที่พี่พศบอกค่ะ
นะครับ
7 ปีแห่งความมหัศจรรย์ที่เปลี่ยนทุกวันให้เป็นวันของคุณ
พูดง่ายๆว่าไปทุกวันเจอดาราทุกวัน
ทุกวัน
ใช่
เจอทุกวันและน้องอ้อมเนี่ยเรียกว่าดูแลทุกคนดูแลดี
ค่ะ
พนักงานก็ดูแลดีด้วย
เราก็ไปเองด้วยค่ะพี่ก้อง
ไปเองทุกวันด้วย
อยู่หน้ากิจกรรมเอง
ใครใครเป็นแฟนคลับน้องน้องซีน้องพึกเอ้ยน้องซีน้องนุนิวไปได้เลย
ค่ะ
วันที่ 4 วันแรกนี่ใครนะหกคน
วันที่ 4 วันแรกเราไปเฉลิมฉลองกัน 6 คนเลยค่ะ น้องซีน้องนุ่นนิวนะคะ น้องป๊อป
น้องไบรท์
แล้วก็น้องโบ๊ทค่ะ น้องไบรท์ค่ะ แล้วก็น้องมาร์คค่ะ
เออ
เราก็เอาแบบว่าศิลปินที่เป็น gen ที่เป็น young generation มา
4มีกลุ่มนี้ 5
5 เป็น
แม็ก
แม็กนัท
แม็กนัทจากนิ่งเฮียเหมือนกัน
วันที่ 6 คุณหมากปริน
หมากปรินโอ้โหแซ่บแซ่บ
แล้ววันที่ 7ก็เจมส์
แล้วก็ วันที่7ก็จะเป็น
แนท
เนทเจมส์
เนทเจมส์
ยังไงฝากอันนี้ดีกว่าค่ะ พี่ก้องพี่พศก็คือสนใจนะคะติดต่อทาง
อ่า
Marisa Clinic ที่ Line @Marisa Clinic นะคะ MA นะคะ RICLI ตามหน้าจอนี้เลย NIC นะคะ หรือว่าที่บาร์โค้ดหรือ Facebook หรือว่า IG ของ Marisa Clinic แล้วก็ marisaclinic.com นะคะ
นี่ขึ้น
เว็บไซต์ของเราค่ะ
ใครที่เป็นแฟนของศิลปินของค่ายดูมันดิ
ค่ะ
เตรียมตัวเลยเริ่มตั้งแต่4นี้ไป
ใช่ค่ะ
เจอกันนะ
อืม
แล้วก็อย่าลืมงาน
งาน
Seven Wonder Seven Anniversary
อ๋อ Marisa Wellness Clinic ค่ะ
บอกก่อนนะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยไปไงไปดูศิลปินนะ แล้วก็อยากสอบถามเรื่องนู้นเรื่องความงาม
ค่ะ
ก็ LINE add ไปที่ LINE add นี้ได้เลยหรือ Facebook ได้เลย
ค่ะ
นะคะไม่ต้องเสียเงินในการเข้าไปสอบถามนะไม่ใช่พอถามปุ๊บต้องเสียเงินปั๊บ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ไม่ใช่
ก็ปรึกษาได้
ปรึกษา
เรียกว่าถ้าไปที่นี่ก้าวแรกเข้าไปนี่สวยเลย
สวย
คือสวยความสวยมาเลยแค่ก้าวเข้าไปที่นี่
เออ ว่าไปทำไปไปบ้างไปบ้างสิไปบ้าง
คลินิก ก็ดูเวลาก่อน <laughs> ตอนนี้สวยอยู่แล้ว
สวยอยู่แล้ว
ของน้องร้านของน้องอ้อมเนี่ยมาริซ่าพี่อ้อมก็ไปทำนะ
ค่ะ
มีเป็น drip วิตามินด้วย
ค่ะ
ใช่
มีเราเป็น drip วิตามินด้วยนะคะ
ใช่
คือการ drip วิตามินนี่มันช่วยทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น
ใช่สุขภาพดี
อืมเพื่อเคย drip ไปยัง
เคยเคย
เหรอ
พี่ก้องทำแล้วเป็นไงบ้างคะวันนั้นสดชื่น
ดี วันนั้นโอเค เป็นความเชื่อส่วนเป็นส่วนตัวนะคะ คือพอ drip เดี๋ยวก็สบายก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราแข็งแรงขึ้นอย่างเงี้ยนะอันนี้เป็น
หน้าใสเลย
ความเชื่อส่วนตัวนะคะอันนี้เดี๋ยวหาว่ามาเชิญชวนอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะหาว่าอุ้ยเรามาทำอะไรอย่างนี้
ครับผม
ก็บอกก่อนเลย4ถึง7นี้
ค่ะ
ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ
ค่ะ
อีเวนต์ฮอลล์นะคะ งาน Seven Wonder Seven Anniversary of Marisa Wellness นะคะ
พบกันที่ชั้น1นะคะศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ลานน้ำพุป่ะลานน้ำพุ
ลานน้ำพุตรงกลางเลย
พี่ว่าไปไหมวันที่ 4ไปไหม
เรียนเชิญพี่พลด้วยนะคะ
ไปนะไปนะ แล้วเดี๋ยวไปได้ไปลองใช้ทำนู่นทำนี่เนาะ
ใช่แฟนๆรายการหรือท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านก็อย่าลืมนะครับสี่เนี้ยสี่อีก2วันเนี้ย
ค่ะ
เออ
ไปเจอกันนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วพวกสาววายก็อย่าลืมนะไปกรี๊ดกันเอ๊ะ
4 ถึง7นี้
จริงๆสาววายนี่เป็นลูกค้าเราเยอะเลยนะคะ
นะครับ ใช่
เยอะมากเลย
นะครับ
พี่พศก็ปลื้มคนนี้พี่พศก็ปลื้ม
ก็ ฝากด้วยเฟิร์มน้องซีกับน้องนุนิว
พี่พศไปพบน้องซีกับน้องนุนิวไหมคะ
น้องนุนิ
ได้เลย
วน้องเจมส์กับน้องแนทก็สนิท
อ๋อค่ะ
น้องเจมส์เคยเล่นหนังด้วยกันไง
อ๋อเหรอ
น้องเจมส์มาจากพี่นะแต่ไปอยู่กับมูดันเฮ้ยดูมันดี
อ๋อ
ก็ให้กำลังใจกันยังไงก็
ให้กำลังใจกัน
ไปดูกันน้องหมากปริญก็เล่น นะ
ละครช่อง 3
ใช
น้องห่มากปริญก็เป็น brand ambassador ของเราด้วยค่ะ
ก็ฝากมาริซ่าคลินิกไว้ด้วยนะคะวันที่
ใช่
4-7 นี้ไปเจอกันที่ฟิวเจอร์พาร์คนะคะ
ค่ะ
ครับผม
อย่าลืมนะคะขอบคุณน้องอ้อมมากๆน้อง
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณ
อ้อมมากๆเลย
ขอบพระคุณค่
ครับวันนี้หมดเว
ค่ะ
ะ
ลาแล้ว
พี่ว่าหมดเวลาเร็วๆเนาะ
ใช
คือจริ่งๆยังเมาส์ข่าวไม่ครบหมดเลยนะคะหมดเวลาเร็วมาก
ใช่พรุ่งนี้เจอ
ทำไงพี่พศ
ฮะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เจอกันใหม่สิมาทุกวันเที่ยงครึ่ง
ที่ไหน ที่ไหนคะ
ทางช่อง 9 MCOT HD
MCOT HD หมายเลข
30
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ